มาทำคลิปเกี่ยวกับเบนเทนงบน้อยโดยที่เราไม่ต้องใช้ mod เพราะว่าเราใช้แบบงบน้อยยังไงล่ะคือไม่ต้องเสียสักบาทเลยก็ได้นะ ถ้าคุณอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะมันจะเป็นยังไง กดไลค์สิ กดไลค์ก่อน กดไลค์ก่อน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง The JoyGamer TV ด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลย ไป โอ้ปูผมบอกแล้วให้ปูผมบอกแล้วไงผมไม่อยากจะมาแคมปิ้งที่นี่ดูดิ โอ้ยที่นี่เป็นที่แคมปิ้งที่ดีที่สุดแล้วนะลานเอ้ยโอ้ปูเอ้ย เฮ้ย เครื่องเกมก็ไม่ได้เอามาแล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ โอ้มีเนื้อด้วยแต่ผมยังไม่หิว นั้นทำกิจกรรมรอก่อนไหมกิจกรรมอะไรอาบน้ำไงอาบน้ำตอนเช้านะอ๋อเหรอโอเคโอเคโอ๊ยขอโทษครับปู มือลั่น มือลั่นขอโทษทีครับ <laughs> ลาลาลา ลาลาลาปูนี่ก็บอกแล้วว่าไม่อยากมาไม่อยากมาไม่อยากมาก็ชวนมาอยู่ได้ยิบ นี่ว่ายน้ำเลยว่ายน้ำดำน้ำจิตบำบัดยา ดำน้ำดำน้ำ ดำน้ำดำน้ำจิตบำบัด หิวละดำน้ำตั้ง เฮ้ยหิวแล้วอะแป๊บเดียวไปหิวแล้วเนี่ย ไปหาปูดีกว่า ปูโอ้ยหิวข้าวหิวข้าวแล้ว ครับหิวข้าว เปิดได้หีบดูสิ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว หีบเบนเท หีบเบนโอเคหีบของผม สงสัยเหมือนกันหีบของปู่มีอะไร อ้าวโหหีบปู่มีน้ำด้วย แล้วผมไม่มีน้ำหรอปู่ ปู่ลืมเตรียมมันอะโอ้โหปู่เอ้ย มาขอกินน้ำหน่อยนะครับปู่ได้เลย ชื่นใจอ่ะเก็บไว้ให้ด้วย ไปเดินเล่นว่า ลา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  สวยจังเลยวิวเนี่ย ลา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 โอ้โหอยากไปที่ทะเลจังเลย ให้เจ้าแกะฉันจะไปหาแก ไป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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เบนอย่าไปไกลล่ะครับปูเดี๋ยวผมกลับมา ฮ่าฮ่าไม่ไปไกลหรอก พี่แค่จะไปสำรวจนิดหน่อยเท่านั้นเองอะ โอ๊ยเจ็บ เฮ้ย โอ้ยทำไมมันคืออะไร มันเป็นถ้ำที่เองคิดว่ามันคืออะไร โถ่ สวัสดีไก่ สวัสดีเจ้ามนุษย์ สวัสดีฉันทำไมฮะฮ่าฮ่าฮ่าฉันเป็นเด็กไม่ดีฉันเป็นเด็กเกเร เดินเล่นนี่ก็เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกันนะเนี่ย มันไม่มีอะไรทำเลยโถเอ้ย โถเอ้ยไม่มีอะไรทำเลยอุ้ย เฮ้ยมันอะไรอ่ะ เฮ้ย เปิดได้ด้วย เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย คืออะไร นาฬิกานี่ว่า นาฬิกา ไร้สาระ ทิ้งเฮ้ย ทิ้งไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ออกไปจากมือฉันออกไปจากมือฉัน ออกไปออกไป ไฟ ไฟ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมตัวเราเป็นแบบนี้แล้วมันตัวอะไร ฉันกำลังหานาฬิกาอยู่นาฬิกาฉันเอามาวางไว้แถวนี้หายไปไหนนะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะฉันกลัวฉันกลัว เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรกันแน่นะ หรือว่ามันกำลังหานาฬิกานี้อยู่ หานาฬิกาเนี้ยน่ะ เฮ้ยทำไงดี ทำไงดีฉันกลัว จัดการมันสิเฮ้ยใครพูดน่ะฉันไงล่ะฉันพูดจัดการมันมันคือเราวายร้าย วายร้ายเหรอ ไม่ฉันจะเอานายน่ะไปคืนให้เขา ไม่ คุณครับคุณหาเจ้าสิ่งนี้อยู่ใช่ไหมเฮ้ย โอ๊ยคุณทำอะไรผมทำไม โอ๊ย เฮ้ย ฉันมีพลังไฟเหรอ ดีละ ฉันจะจัดการกับแกเอง ด้วยพลังไฟ จ้า อันไงพลังไฟของฉันโอ้ยโอ้ยติดไฟตัวเอง ฉันมีพลังไฟ แล้ว ไงต่อ มันไม่ได้มีแค่เท่านี้หรอกนะมันมีเยอะเลยมีเยอะเลยเหรอ ต้องไปบอกปู่ว่าฉันได้เจ้านี่มามันเป็นนาฬิกาอะไรสักอย่าง ปู่ครับปู ปูปูปู เจ้าโอ๊ยไปไม่ได้ขุดทางไป จะไปกับปู่ที่ช่างจะไปหาปู่ที่ช่างยากลำบากเหลือเกินเลย ต้องไปหาปู ปู ปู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  ปูครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมาตัวอะไรกันแน่เนี่ยผมเองเบนไง เบน แล้วมันขอกินเนื้อก่อนน้ำมันเนื้อของ หลานฉันนะ ผมเป็นครับ ไม่ฉันไม่เชื่อนายหรอก ฉันไม่เชื่อหรอก ก็ตัวนายติดไฟขนาดนั้นจะเป็นเบนได้ไง ผมเจอกับนี่ครับ สวัสดีเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เฮ้ย เอาไปจากฉัน จะบอกนะว่าใช่แล้ว ฉันน่ะคือออมิทริกซ์ไงล่ะ เบนไปเจอมันได้ไงผมเห็นมันอยู่ในกล่องครับ ไว้นะ เบน นั่นมันคือออมิทริก เบนจะสามารถกลายร่างเป็นเอเลี่ยนได้ ฮะผมจะสามารถกลายร่างเป็นเอเลี่ยนได้เหรอ ปู่รู้จักมันปู่เคยเห็นมันมาก่อน ที่ดาวอุสเตนัส ก่อนที่จะถูกส่งออกไป แล้วปู่ช่วยมันเอาออกจากมือผมได้ไหมครับโอ้โอ้ผมไม่รู้ปู่ไม่รู้วิธีเอาออกน่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไงดี แล้วผมจะกลับเป็นร่างเดิมยังไงล่ะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ทำไงดีอะ ดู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 หมดเวลาแล้ว เฮ้ย หมดเวลาแล้ว พลังไฟหายไปแล้ว พลังไฟหายไปแล้ว อุ้ยเป็นกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วดิ ครับปูผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว มันมีวายร้ายอยู่แถวนี้ข้าจะให้เจ้าไปจัดการ ตัวอะไร มันคือตัวอะไรเหรอ ฉันไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้ มันน่ะ อยู่ข้างล่างยังไงล่ะ มันกำลังมาหาตามหาฉัน และถ้ามันเจอฉัน มันจะยึดโลกนี้ ยึดโลกเหรอ มันอยู่ข้างล่างนั่น ข้างล่าง ข้างล่างไหน ข้างล่างภูเขา นั่นไงล่ะ ไหน ไหน ฉันมองไม่เห็นเลยมาดิ เดี๋ยวฉันพาไป นั่นไง จริงด้วย ฉันจะต่อสู้กับมัน ถ้านายไม่อยากให้โลกต้องถูกทำลาย นายต้องสู้กับมัน ได้ ฉันจะสู้กับมัน ฉันไม่ยอมให้โลกถูกทำลายหรอก ไม่ แปลงร่างย่า ตอนนี้ นายคือไดมอนด์เฮด ฉันเหรอ ไดมอนด์เฮด ใช่แล้ว ใช่แล้ว นายคือไดมอนด์เฮด เอเลี่ยนไดมอนด์ไงล่ะ ฉันจะรีบไปจัดการมันเดี๋ยวนี้แหละ มา มันอยู่ไหน เฮ้ย แกอยู่ไหน มาดิ มาดิ ฉันอยากเจอ มาสิ มาสิ มาดิครับ มาดิ เฮ้ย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 โอ้โห มีพลังอะไรของมันเนี่ย มาดิ ฉันมี diamond ฉันมี diamond ฉันมี diamond ฉันมีดาบ diamond มา ไปรับเอเลี่ยนตัวใหม่สิ เอเลี่ยนตัวใหม่ ใช่แล้ว เอเลี่ยนตัวใหม่ มันจะถูกบันทึกเข้าไปในออมนิทริก แดดดี้ นายจะกลายเป็นตำนาน และฉันคือตำนานที่โลกต้องจดจำ เบนเทน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเบนเทนนะครับ ชอบยังไงก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้มีเบนเทนภาค 2 ก็กดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ บายบาย สวัสดีครับ